จังหวัดชลบุรี ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ขอเชิญชม และร่วมเป็นเจ้าภาพ การแข่งขันกีฬานักเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รอบชิงชนะเลิศ ระดับประเทศครั้งที่ 31 ชลเกมส์ เกมส์แห่งความกลมเกลียว
ครับขณะนี้นะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนั้น เราได้มีการเตรียมความพร้อม ในการเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ หรือที่เราเรียกว่าชลเกมนะครับระหว่างวันที่ 19 ถึง 28 มกราคม 2557 นี้นะครับหลักๆก็ยังมีสนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับโดยเฉพาะชลบุรีสเตเดียมซึ่งจะเป็นสนามหลักในการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนะครับสนามนี้ก็เป็นสนามที่ผ่านการรับรองจากสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของสนามกีฬาของเทศบาลเมืองชลบุรี นะครับเป็นโรงยิมเนเซียมซึ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะครับของจังหวัดชลบุรีที่พร้อมที่จะทำการแข่งขันกีฬาในร่มในหลายๆชนิดกีฬานะครับ โดยภาพรวมแล้วก็เรียกได้ว่าประมาณ 90% แล้วสำหรับในเรื่องของ สนามกีฬานะครับก็คาดว่าประมาณ ต้นเดือนมกราคมที่จะถึงนี้สนามทุกแห่งนั้นก็จะพร้อมที่จะทำการแข่งขันกีฬานักเรียนในครั้งนี้ได้อย่างมีมาตรฐานในระดับสากลแน่นอน
เราชาวจังหวัดชลบุรีพร้อมแล้ว ที่จะเป็นเจ้าภาพ การแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รอบชิงชนะเลิศ ระดับประเทศครั้งที่ 31 ชลเกมส์ เกมส์แห่งความกลมเกลียว ระหว่างวันที่ 19 ถึงวันที่ 28 มกราคม 2557 นี้
ชลเกม